โอเคครับกลับมาแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาแล้ว <laughs> เออ นี่ครับ ไปแล้ว ต้องเก็บลัชพอย เม็ดเดียวเต็มแล้วมั้ง โอเค ลุย อีก9ตัวนี้ นี่โยโย่ โยคุเอาไปเล่นกันแล้วกัน สุดอยากรู้ว่ามันแพ้อะไรอะไม่ใช่อะไร มันแพ้อะไรหรือเปล่าวะ โอ้ย เอ้ยเกือบเอาละครับคุณเป็นผู้เม่น บัสเตอร์ก็ได้นะ น่าสู้ได้เหรอบัสเตอร์เนี่ย เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแย่แล้ว ผมขอเงียบก่อนนะครับตอนนี้ต้องใช้สมาธินิดนึง เฮ้ยกด เอ๊ะกดกระโดดแล้วนะทำไมไม่ได้ไม่กระโดดวะ เอาแย่แล้วแย่แล้ว เออ โอ้โห ต่อไป ไม่รอดแน่เลยว่ะ อึ๊บ เจออะไรไม่เจอมาเจอมันเนอะ ไม่เอานะ วิ่งวิ่ง โอเคใจร้อนไปหน่อย เดี๋ยวดีแล้วที่เจอมัน ไม่งั้นเราจะรู้สึกเสียดายพังเยอะๆอ่ะ ทีนิโตแมนใช่ไหม มันจะแพ้อะไรทีนิโตแมนเนี่ยสงสัย โอ้ยไม่มีอะไรต้องใช้เลย เซ็งนะฮะ อึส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 โอเค เดี๋ยวก่อน ไอซีเข้าใจละโอเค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  เยี่ยมยอดบ๊ายบาย ไอ้นี่แหละปัญหาคือมันแพ้อะไรเนี่ย ไอชีพหายโดนหนึ่งทีแล้ว บัสเตอร์แล้วกัน เออ โอ้แย่แย่แย่ ไปยิงยิงไปไง ตรงนี้เป็นเรื่อยๆนะลูก เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว ทีสองที เยี่ยมยอดทรินิโตรแมนไปแล้วนะครับหนึ่ง เฮ้ยต่อไปกลูแมนนะครับ แล้วก็มีคนใจดีให้ของด้วย ต่อไป โอ้ เจอเป็ดครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเป็ดโอ้โห มาถึงฉากนี้ขตันนะ อีเป็ดเอ้าผิดเข้าผิดห้อง เข้าห้องก็ได้เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เสร็จ ปุ้งโอเค อยากใช้รัชตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยเอาความชัวร์ดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ใช้นี้แทน โอเคครับ แทงแมนแทงแมนใช้บัสเตอร์ได้ง่ายง่ายง่าย เอา วิ่งถอยหลัง แหมไม่ได้แอมไม่ได้แอม โอ้ยกระโดดพลาดอีกแล้ว มาวิ่งมาเลย เอา ถอยหลังถอยหลัง เอ้ยง่ายสุดๆอะไม่มีง่ายก็ดีแล้วลูก <laughs> ต่อไปนะครับ กลับมาแก้แค้นกลูแมนกันต่อ อันนี้ยากกว่าบอสอีกมั้งเนี่ย เอา ต้องดูเท้ามันดีๆนะครับ เพราะ สำคัญที่เท้ามันนะครับเจอทืบไปกระทืบ โอ้โห ไม่ได้ยากเลยครับกลูแมน มันแพ้อะไรวะตะกี้ จำไม่ได้ ตอนนั้นเราสู้ด้วยอะไรนะ บัสเตอร์นี่หว่า โอ้ยนี่นี่เองจำได้แล้ว โอ้ จะสู้มันยังไงเนี่ย ดีมากดีมาก เอ้ยกดผิด โอ้โหตายตายตายกลูแมนใช่ไหมกลูแมนเดี๋ยวต้องหาอาวุธจัดการมาแล้วล่ะถ้าทางจะ ต่อไปนะครับเนลแมนนะครับเดี๋ยวนะ ตึง เอาละครับไม่เติบถนนนะครับ ข้ามมันก่อนได้ไหม รำคาญสุดๆ ไม่มีปัญหาครับเนลแมน อีนี่ อันนี้เรารู้ว่าแพ้ในตัวแบลสชัวร์ เอาหมด ไม่เป็นไรบัสเตอร์ก็ได้ โหเซทานี่อีก โอ้ มา ให้ต่อยมาให้ต่อยหน่อย เฮ้ย นี่ ไม่ค่อยคุ้มเลยครับได้พลังเนี่ย ต่อไปนะครับ แทงแมนไม่ใช่เจ็ตแมนครับ เจ็ตโทเจ็ตโทเจ็ตโทแมน เฮ้ยวันอัพ โอ้ยเสียดาย นี่เราทำอะไรของเราวะเนี่ย เหมือนจะหลอนนะเมื่อกี้ ไปแล้วลูกไปแล้วลูก ดึงโอเค ผ่านไปหนึ่งครับ อันนี้ไม่ให้ผ่านนะครับ <laughs> เฮ้ย โอ้ รอดได้ไงวะเนี่ยฟลุกชิบหาย ดึง เจ็ดโทเจ็ดโทเจ็ดโทแมน อันนี้ก็ง่ายครับ บัสเตอร์ธรรมดาได้ อันนี้ ถ้าเรารู้ว่าทำไงก็ไม่เป็นปัญหานะครับนี่ง่ายง่าย ฮ่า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 อ่อนเหลือเกิน อุ้ย ง่ายสุดแล้วมั้งในนี้ เจ็ตแมนเนี่ย บินบิน มา ลบค่ะลบ เฮ้ยโอ้โหโดนจนได้นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะ เซ็งครับเซ็ง ใจเย็นๆใจเย็นๆไปมายิงวิน มานี่เนี่ย เจ็ตแมนนี่ เป็น pattern สุดๆแล้วครับ แต่เรายิงวืดหลายรอบมากเลยไปเจ็ตแมนเนี่ย มา นี่ โอเคครับ เหลือ อีก3ตัวนี้ มา เฮ้ยวันอัพ รีบเอาด่วนครับ ต่อไปก็ยิงมันทีก่อนนะ โอเค เรนโบว์ครับเรนโบว์ จำได้แล้วโว้ยวิ่งเข้าเมฆไปเข้าเมฆไป ยิงมา2ตัว อ้าวไม่ออกทีแหมอ้าวเฮ้ย โอ้ ยิงมา วิ่งมา นี่ก็กลับทางง่ายครับง่าย มา เดี๋ยวไหนยิงมาก่อนทางขวา กระโดดไป ยิงมา วิ่งมา bye bye อู้เหลือ1ขีดอ่ะเม็ดไหนลองมาก่อน มาทางนี้โอ้โหโดนจนได้ ต่อไปนะครับ โยคูแมนอันนี้ นี่โยโย่แมน ยันล่างนี่กูแมนใช่ไหม กูแมนนี่จะทำไงมันดีวะ อีนี่ ของครูเองไม่น่าใช่อีนี่ เคยลองแล้วไม่น่าใช่ อีนี่ก็ไม่ใช่ อีนี่ไม่ใช่หมดแล้วด้วยโยคูแอคแท็ก โยคูแอคแท็ก โยคูแอคแท็กมันจะแพ้ โยคูแมนมันแพ้อะไรวะ ถ้า8ตัวมันน่าจะวนกัน ใช่ไหม หรือมันจะแพ้ตัวเอง น่าลองเว้ยมาลองเอาโยคูแมนต่อนะครับ ทำนี้แหละ ต่อไปก็ ตื้อตื้อตื้อ ต่อไปก็ ไม่ยากไม่ยากโยคูแมนครับ ชอบเป็นไปตามที่เราคิด โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยิงไป2 เมตร ชนะเลย เดี๋ยวดิ ต่อไปก็โยโย่กับกลูนะครับ หนักใจเหลือเกินเดี๋ยวนะ โยโย่ missile ใช่ไหมอีนี่ ลองไปแล้ว หรือจะ Comet Dash คือไม่ Comet Dash ก็โยโย่ครับเอ้ยเดี๋ยว Comet Dash ก็ลองไปแล้วนี่หว่า Dash ก็ลองไปแล้วดิ มีโยโย่ไม่ลองอ่ะ ผมคิดว่าเพโยโย่อ่ะ มาลอง โยโย่มาโยโย่ บลูครับ ไปกาวครับ ก็ไม่เยอะเอ๊ะก็โอเคน่ะ ถือว่าโอเคแหละ โอ้ โอเคโอเค ง่ายไปเยอะเลยครับ โอเคครับโอเค ต่อไปก็อีนี่อีโยโย่ missile ใช่ไหมโอเค เฮ้ยยังต้องสู้มันก่อน ฮายโยคูแมนมากเมื่อกี้ คือ โอเคเราไม่รู้ว่ามันแพ้วุ้อะไรแต่ไม่นึกว่าจะแพ้วุ้ตัวเองแล้วเยอะขนาดนี้ด้วย สองทีตายอ่ะ อะไรเนี่ยเหมือนว่า มันจงใจเล่นตลกให้เราดูอะไรสักอย่าง มา missile ครับ ชิวแล้วอย่างนี้ ไป ยังโดนจนได้ โอเคครบแล้วครับ